สวัสดีครับ My แปดสิบ Bike มาแล้วครับ พบกับ My แปดสิบ Bike rEALViEW ทุกครั้งที่มีการส่งมอบความสุขกันนะครับ คลิปนี้นะครับ เราจะมาส่งมอบความสุขความสุขครั้งใหม่นะครับ ของลูกค้านี้ผม เป็นความสุขครั้งใหม่ในร่างเดิมนะครับ แน่นอนคันนี้จะเป็นการ ส่งงานอัปเกรดจักรยานพับนะครับ เป็นจักรยานพับที่ยอดนิยมในช่วงนี้เลยนะครับ นั่นคือ Mint BoBSiX นะครับ ดูครับว่า มิ้นคันนี้ทำอะไรบ้างอ่าที่แน่นะครับเราจะเห็นว่า แฮนด์มันแปลกๆใช่ไหมอ่าแฮนด์แปลกๆใช่แล้วครับผม คันนี้นะครับ ลูกค้าเอามาอัปเกรดชุด handlebar และจานหน้าครับผม เดี๋ยวมาชมครับว่า อัปเกรดอะไรยังไงบ้างนะครับ ขอกางก่อนดีกว่าครับ <coughs> ชวบ ต้องบอกเลยว่า Mint BoBSiX คันนี้เนี่ยนะครับเป็น รถที่เราแต่งแล้วแบบสะใจมากๆคันหนึ่งนะครับ อืม <coughs> มา ดูกันครับว่า เราใส่ ปีศาจลายเข้าไปรถนี้นะครับ มันแจ๋วยังไงครับผมนี่ก่อนจะเล่าว่ามันแจ๋วยังไงครับ เรามารับฟังปัญหาของคนนี้กันดีกว่าครับผม เนี่ย นะครับ อ่า เจ้าของ Mint BoBSiX คันนี้เนี่ย เดิมนะครับก็ขี่จักรยานเสือภูเขาอ่าครับมาก่อน แต่ก็อยากจะเล็กๆก็มาซื้อ Mint BoBSiX เพราะมันเท่ดีนะครับ ทีนี้เนี่ย เขาก็จะพบข้อจำกัดรถในเรื่องของการเบรกนะครับ มันต้องเอามือลงไป เบรกท่านี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่า เขาไม่ชินนะครับ เพราะว่าเขาขี่เสือภูเขามาก่อนแล้วเบรกท่าปกติแบบนี้นะครับ ไม่ต้องเอามือลงไปล้วงลึกๆนะครับ ทีนี้เนี่ย ก็พยายามแก้ pain point ตัวเองนะครับด้วยการไปซื้อแฮนด์ยกเตี้ยๆมาเพราะหนึ่งอยากให้มันซิ่งสองคิดว่าถ้าใส่แฮนด์เล็กๆน่าจะไม่ติดอะไร แต่พอใส่แล้วปุ๊บไอ้ปัญหาเรื่องมือเบรกที่ต้องลงไปก้มเยอะเนี่ยมันก็ยังไม่หายครับผม ก็เลยมาปรึกษาเราก็เลยได้ขายไอเดียนี้นะครับต้องบอกเลยว่าไอเดียนี้ผมขายมานานแล้วนะครับ เนี่ยคันนี้ซื้อคันที่สองแต่ว่าติดตั้งคันแรก <laughs> เพราะคนแรกที่ซื้อไปนะครับ ยังไม่ถึงคิวที่เราจะเอาทำรถเอารถมาทำแบบที่มัน full steam ทีเดียวครับก็เลยคันนี้ติดตั้งคันแรกนะครับก็เลยได้ ให้เพื่อนได้ดูกันนะครับผมมา ชมกันดีครับว่า stem แบบนี้นะครับมันเป็นยังไงนะครับผมอ่ะโอเคครับผมได้จำลองว่าผมเป็นคนขี่นะครับ <coughs> อ่า stem นี้มันดีไงเหรอครับ ดีแบบนี้นะครับไอเดียนี้ คุณสามารถที่จะปลดล็อก แล้วคุณก็จะปรับ แฮนด์ได้อิสระ นะครับ คุณจะปรับตำแหน่งแฮนด์ แบบเข้าหาตัว ออกไปข้างหน้าหรือลงไปซิ่งแบบนี้ ก็ทำได้นะครับ คุณจะหมุนแฮนด์องศาแบบ บี เอ็ม เอ็กซ์ เสือภูเขา แม่บ้าน หรือฝั่งมือหันก็ทำได้นะครับ อันนี้ไม่ดีนะจะทำนะครับเอาแค่นี้พอนะครับอ่า โอเค นอกจากนะครับการปรับได้อิสระแล้วนะครับ แฮนด์ตรง ผมเนี่ยต้องเรียกว่า very very หรือว่าโคตรแนะนำเลยเพราะว่าแฮนด์ตรงเนี่ยคุณจะมีพื้นที่ มหาศาล จะติดไมค์กามินจะติดไฟฉายติดกระดิ่งติดอะไรติดแม่งหมดเลยเต็มได้หมดเลยเหมือนสิบล้อติดไฟยี่สิบดวงอะครับ ถ้าแฮนด์ที่เป็นแฮนด์ยกเดิมอะเงียบ คุณเหลือพื้นที่นิดเดียว ใช่ไหมแล้วพอคุณเอาอะไรมาติดข้างบนเนี่ยมันก็ขวางทางแต่นี่คือคุณติดเลยพรึบ น่า แจ๋วจริงนะครับแล้วก็ handlebar ใส่แบบไหนดีอะจะมี bar end มี bar end มีอุ้งมือไม่อุ้งมือ ได้หมดนะครับบอกว่าอันนี้แม่งโคตร very cool โคตรๆนะครับแล้วก็แฮนด์ก็โคตรแน่นเลยนะครับ บอกเลยว่าเฮ้ยมันเจ๋งจริงนะครับอ่าโอเคขายแฮนด์เยอะพอละขายอื่นบ้างนะครับ <laughs> โอเค อันต่อมานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพับรถดีกว่าเพราะว่านั่งแล้วเดี๋ยวเป้ามันโผล่กลางจอนะครับเขอนะครับเขอ อ่า ที่คนนี้เขาใส่จานหน้า G Pro วันด้วยนะครับ นี่นะครับ จานหน้า G Pro วันนะครับ เดี๋ยวเฮ้ยที่ตัว อ่า จานหน้า G Pro วันนะครับ ทำไมเลือกตัวนี้ล่ะ ก็มันชอบไง จานตัวนี้เป็นจานที่หน้าตาคลีนน้ำหนักเบานะครับอันนี้กล้องเราพยายามจะ access หน้าจออยู่ครับ ได้ยังได้ยัง โอเคเฮ้ยจานมันเท่มากนะครับ อ่าเป็นจานที่น้ำหนักเบานะครับไปจานแบบรุ่นใหม่เลยเป็นจานแบบ narrow wide นะครับเกาะโซ่ดึบหนึบนะครับน้ำหนักเบาๆเท่ๆนะครับแล้วก็ลายโคตรคลีนนะครับเรียกได้ว่าถ้าเป็นจานแต่งนะตอนนี้ ตัวเนี้ย อาอาจจะเรียกว่าเบาสุดในตลาดเลยที่เรามีในร้านนะอ่าอ่าประมาณนั้นแล้วก็ลายอย่างเงี้ย บอกเลยว่ามันคลีนมากใครก็ชอบนะครับ อัปเกรดจาน ทั้งทีต้องให้มันขี่ดีขึ้นแน่นอนครับคันนี้ใส่จานโตขึ้นจากเดิม ห้าสิบ เป็น ห้าสิบสี่ ฟัน เต็ม max ของรถแล้ว ถ้าเกิดใส่จานเต็มกว่านี้มันจะเกิดอย่างนี้ครับ ฟันเนี่ยจะไปขูดไอ้นี่ ครับ ก็เลยใส่ได้แค่ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็โซ่นะครับ ก็อัปเกรดด้วยนะครับ เป็นโซ่ Shimano Ultegra นะครับ ซี เอ็น เอช จี หกเจ็ดศูนย์หนึ่ง นะครับ เป็นโซ่ตัวท็อปสุดของ Shimano ณ เวลานี้ที่เป็น สิบ speed นะครับ ต้องย้ำชัดๆนะครับว่า เป็นโซ่ผลิตใหม่ที่ดีที่สุดของ Shimano นะครับ ไม่ใช่ยี่ห้ออื่นนะครับ Shimano เท่านั้นนะครับ อ่า ในตอนนี้เลยนะครับ โอเค แล้วก็ที่เหลือเราก็มีการปรับจูนไฟล์ต่างๆไฟล์จูนต่างให้มันเรียบเนียนนะครับและที่สำคัญนะครับคันนี้เราก็มีการติดกันรอยข้างหน้าให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะให้กล้องมาถ่ายตอนพับให้ดูนะครับว่า stem แบบนี้ที่ผมโมยืดยาวเนี่ย มันชวนฝันยังไงนะครับผม โอเค มานะครับ อ่า พับรถนะครับ เราก็พับต่อเลยเนาะ เอาเบาะลง เอ้ยไม่ใช่เบาะลงผิดเอาเฟรมก่อนครับผมวบเลย อ่า พับเฟรมก่อนนะครับ ปึ๊บ อ่า เก็บเบาะลงไปนะครับ ถ้าต้องการแบบ complete นะครับ ไฟท้ายเนี่ยใส่เป็น stopper นะไม่ให้ลงมายานกับพื้นเพราะว่าคนนี้ตัวสูงนะครับอ่ามันยาวนะครับ อ่า stem ตัวเนี้ย มันปรับได้อิสระนะครับ ทีนี้เนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ยอ่า รถพับสไตล์นี้นะครับ แฮนด์จะเป็นแฮนด์ยกสี่นิ้วครึ่งหรือสี่นิ้วมาเนี้ยคือถ้าเรา เอียงหน้าไปเยอะๆอย่างเงี้ย ด้านหน้าของ รถเนี่ยเราพับจะไปอยู่ข้างใน มันจะตีรถนะครับ แต่ในตัวนี้มันทำให้คุณสามารถที่จะปรับองศาเข้ามาข้างในได้ด้วยนะครับ แล้วก็หมุนแฮนด์ให้มันขนานกับท่อไปเลย แบบนี้ให้มือเบรกมันหลบทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็พับเก็บให้เรียบร้อยนะครับ ล็อกมันนะครับ อ่าปลดล็อกตรงนี้นะครับ แล้วก็ พับลงไปเลยนะครับ อ่า เราจะเห็นว่านะครับอันนี้ผม รู้สึกว่าจะ safe เกินนะครับ เดี๋ยวขอนิดนึงนะครับ ให้มัน ไปข้างหน้าหน่อยนึงนะครับ โชว์ performance หน่อยนึงครับว่าเฮ้ยมันเจ๋งจริงนะเว้ยมันเจ๋งจริงนะครับ นี่นะครับอ่า เหลือช่องจิ๊ดเดียวนะครับ ปรับให้เข้าไปชิดได้ จะปรับเบ้ออกก็ได้นะครับชิดดีกว่าครับรถจะได้ไม่เกะกะนะครับ ทุกอย่างก็จะซ่อนอยู่ในระนาบเดียวกันหมดเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเฮ้ยมันเจ๋งมากเลยนะครับอ่าแบบนี้นะครับรถคุณยังเรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ ไอเดียนี้เนี่ยมันก็เป็นไอเดียที่มันมากๆผมบอกเลยว่าโคตรเจ๋งเลยนะครับอ่ะ ก่อนไปนะครับก่อนไปกันนะครับผมขออธิบายเรื่องมือเบรกนิดนึงนะครับเพราะว่า อันเนี้ยผมเชื่อว่ามีหลายท่านไม่เข้าใจ ว่าทำไมนะครับต้องใช้มือเบรกโน้นเบรกนี้แบบนั้นนะครับ คือรถทรงเนี่ยแต่ที่บอกเวลาพับทุกอย่างมันเข้าไปอยู่ ด้านในถ้ามือเบรกคุณยื่นไปข้างหน้าแบบเนี้ย มันก็จะชนเฟรมชนล้อพับเข้าไปไม่ได้ล็อกไม่อยู่นะครับ แต่รถทรงนี้จะมีการแก้ไขปัญหาเบรกอย่างนั้นด้วยการใช้มือเบรกที่ มันกระดกขึ้นมาหน่อยนึงอ่าเดี๋ยวให้ดูจางถ่าย พอเห็นป่ะ อ่าคุณจะเห็นว่าตัว จานที่นิ้วเกี่ยวเนี่ย มันจะอยู่ขึ้นมาสูงกว่าตัวเสื้อมันนะอยู่หนึ่งเซนติเมตรเพื่อที่ว่าเวลาคุณใช้งานอยู่ท่านี้นะ อ่ากระดกนิดนึงคุณยังเกี่ยวได้ง่าย ทีนี้หลายๆคนเนี่ยไปเปลี่ยนมือเบรกแบบทั่วไปใช้ที่ตัวนี้มันเป็นแบบตรงๆตรงมาอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยกขึ้นมาเนี่ยคุณก็จะเกี่ยว ลึกขึ้นกว่าเดิม เพราะว่ามันหมุนเข้ามาข้างล่างไงใช่ไหมทีนี้บางคนพอต้องเกี่ยวลึกเนี่ยเออมือเล็กเกี่ยวไม่ถึงมั่งหรือเกี่ยวแล้วแบบไม่มีแรงหรือว่าเกี่ยวจนแบบว่า เอ็นเอ็นอาจจะปูดอยู่แล้วเนี่ยนะครับ มันไม่ถูกสรีระ มันก็เลยต้องหาวิธีแก้ซึ่งนี่แหละครับคือไอเดียที่เรานำเสนอนะครับ บอกเลยว่า คุ้มจริงๆยิ่งกว่าคุ้มคุ้มสี่นะครับบอกเลยโอเคคลิปนี้ไปแล้วครับผมก็พบใหม่คลิปหน้านะครับกับ รถคันไหนก็ติดตามชมกันนะครับถ้าชมแล้วชอบ คนคนรีวิวเกรียนนะครับแต่มีสาระก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์ได้นะครับแล้วก็ฝากรบกวนกด Subscribe กันนะครับเพื่อที่จะติดตามข่าวสารในวงการจักรยานอย่างต่อเนื่องนะครับผมโอเควันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ